สวัสดีครับหนูชื่อพี่ฟูกันครับ
ใช่ครับหนูชื่อน้องกัปตันครับ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับ Google กัปตัน
รีวิวรองเท้ากับ ปืนฉีดน้ำครับ
ฉีดน้ำครับ
อ้าวไหนลองแกะ
อันนี้ไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ
ไหนลองแกะให้ดูหนะครับ
ใช้เล็กครับ
ไห
ไซส์ใหญ่เหมือนกันครับ
นแกะรองเท้าให้ดูก่อนครับ ไหนดูที่รองเท้าคือรองเท้าอะไรรุ่นอะไร Google
ไนกี้ครับ
โอเค ไหนดูซิ
แต่ที่จริงหนูอยากได้อาดิดาสเอ็ก
ใส่ไนกี้ไปก่อนนะครับ ไหนลองใส่ลุกขึ้นลองใส่ดูซิกัปตันลอง
อันนี้เบอร์
ของ Google เบอร์อะไรครับ
ที่ถูก ทุกคนครับอย่าดูผิดนะที่ถูกมันเป็นเบอร์31ใช่ไหม
ครับ
30ใช่ไหมครับ
31ครับ
ใช่ครับนี่ครับ
ครับ
นี่มันเบอร์
ของน้องกัปตันเบอร์อะไรครับ ของนั้นกัปตันน่าจะเบอร์
9ครับ
29ครับ
เก้า
ลองใส่ดูให้พ่อดูซิเป็นยังไงครับ
พ่อครับตรงเนี้ยหนูเห็นมันเหลืออยู่อ่ะ
ครับ เพื่ออนาคตครับ ไหนลองยืนดิเท มาดู
เขาบอกว่าเนี่ยพ่อมันไม่พอดีเท้าหนูเลย เนี่ย ตอนหนูเดินเนี่ย ตอนหนูเดินมันก็เหลือเนี่ย
โอเคก็เผื่ออนาคตหน่อยหนึ่งไงลูกเดี๋ยวหนูก็โตขึ้นใช่ไหมครับ โตขึ้นก็ต้อง เท้าก็ต้องโตขึ้น
อ๋อ หนูรู้แล้ว ถ้าหนู6 ขวบหนูก็จะใส่ได้
ครับ
6 ขวบหนูใส่เบอร์30เลยครับ
ไหนใส่ให้น้องกัปตันใส่แล้วลองยืนพร้อมกันนะครับ เอาลองยืนให้พ่อดูเท่ไหมลองดูสิ ยืนลองหมุนดูสิค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน โอ้เท่ โอเคไหนตั้งลงปืนฉีดน้ำลองดูสิ
ไม่อยากแกะ
นี่ ดูพื้น
ไม่ได้แก่หนูจะไปแก่ไหนครับ
ดูพื้นรองเท้า อะ
อ้าวเปื้อนแล้ว
ดูของน้องครับ
อ้าวทำไมเปื้อนเร็วจัง
ของน้องหนักกว่าของผมอีก
แค่ใส่เดินหน่อยเดียวเปื้อนแล้วเหรอ
แกะเปิดเหรอ
หน่อยเดียวนะ
ครับแกะเลยก็ได้ครับ
ไม่อยากแกะเลยอ่ะ
เอาไม่อยากแกะแล้วจะทำยังไงครับ เอาไปโรงเรียนวันนี้ตอนเย็นอย่าลืมเอามานะครับเพราะว่าตอนเย็นเดี๋ยวพ่อทำสระน้ำไว้รอนะครับ
ครั บ กบ
พ่อคะอันนี้คืออะไร
สูบน้ำไงลูก พอเราน้ำเข้าไปสูบน้ำแล้วก็ยิงครับปั๊มน้ำอ่ะเหมือนเราปั๊มน้ำขึ้นมา แล้วตอนเย็นก็สูบแล้วก็ยิงครับ
มันใหญ่
แก่ไหมกัปตันแก่ไหม
เทียบกับแขนนี่
แขวนได้ไหม นี่มันไม่มีที่แขวน
อย่าลืมเอากลับมานะครับได้ยินไหมครับ
จูหนู
ครับ
ไปเรียนซัมเมอร์กลับมาอย่าลืมเอากลับมานะครับ
ถุงน้ำมันไหน
รองเท้าเราซื้อมาจากไหนครับ Google รองเท้าเราซื้อมาจากไหนครับ
ตลาดโรงเกลือครับ
โรงเกลือที่ไหนครับ
ที่ สักแก้ว
โอเคกัปตันเราซื้อมาจากไหนครับทำไมจำไม่ได้เหรอกัปตันหลับ ทำไมไปซื้อไกลจังครับ
GPS เขาตั้งให้ครับ
GPS ก็พาไปครับ ใช่ไหมครับ GPS ก็พาไปนะครับ
เขี่ยขี่มั่วซั่วเลย
ไป
วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะฝากติดตามเพจ Facebook ช่องบ้านนี้มีรักชาแนลด้วยนะคะ
ช่องยูทูบบ้านนี้มีรัก อะไร
ติดหน้ากล้อง